เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเค ไงครับของคุณ
ความเยอะคนเดียว
คุณภูมิใจไหมในการทำ ขนมฝอยทองในวันนี้ และคิดว่าถูกโจทย์ปะเนี่ย แล้วคิดว่าฝอยทองหอมไหมปะ เพราะว่าทำไมถึงทำหอม พอดีตัวคือเหมือนตัวหรือพอดีตัว โอเค แล้วภูมิใจไหมที่วันนี้คุณได้ทำฝอยทองในตาม step ที่เชฟบอยได้สอนมา คุณเข้าใจแค่ไหน เชฟใช้ไข่ไก่กี่ฟองไข่เป็ดกี่ฟอง
ไข่เป็ดห้าจำได้แค่นี้
คุณตอบไม่ได้ทั้งที่คุณอยู่ข้างหน้า คุณอยู่หน้าสุดแต่คุณตอบไม่ได้
<laughs>
ไข่เป็ด15โอเคได้ โอเคถือว่าถูกโอเค งั้นก็ ของคุณเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวจะบอกว่าใครชนะไปต่อไปเลย
2 ถึง 5อย่าเพิ่งหนีนะครับนี่เพื่อนคนแรกนะครับ ลำดับต่อไปเชิญเชฟบอสเลยครับผม
นี่ก่อนนะครับ ชื่อเชฟอะไรนะครับ อ๋อทำไมมือสั่นขนาดนั้นล่ะ
ง่วงนอนนิดหน่อยครับ
งั้นก็ไม่ต้องมาเรียนแล้วมั้งครับมือสั่นง่วงนอนขนาดนี้แล้วคุณภูมิใจแค่ไหนกับเมนูฝอยทองของคุณครับ
ภูมิใจ ประมาณ 80% แล้วกัน
แล้วคุณเข้าใจไหมเนี่ยในการสอนในวันนี้
ใช่
เข้าใจแค่ไหน แล้วมือคุณทำอะไรที่กระเป๋าอ่ะ
ครับ
โอเคสั่นโอเคแล้วน้ำตาลที่ใช้อ่ะน้ำเชื่อมข้นเนี่ยใช้น้ำตาลเท่าไหร่ อ้าว คุณอยู่ข้างหน้าสุดเหมือนกันนะครับแต่คุณตอบไม่ได้ คุณตอบไม่ได้หรอ1 ต่อ 1น้ำเชื่อมใสครับ ไปบอกเพื่อนอีกนะโดนเพื่อนหักหลังแล้วคุณเพื่อนหักหลังแล้ว เดาซิความเข้มข้นมันต้องมากกว่านิดหน่อย เกือบถูกละ
สอง สองต่อหนึ่งเหรอ
ไม่เป็นไรปล่อยไก่ 1.5 ต่อ 1 ไป
อ๋อ
โอเค มาต่อมา วันนี้ชื่อเชฟอะไรครับ เชฟมีความสามารถพิเศษอย่างอื่นไหมนอกจากการทำฝอยทอง
สวัสดีครับ
เออ ทำวิจัยตัวคนเดียว
อะไรนะ
ทำวิจัยด้วยตัวคนเดียว
อ๋ออันนั้นคือเก่งสุดมั้ง มีความสามารถอย่างอื่นไหมนอกจากการทำฝอยทองนะครับ
ไม่มีค่ะเป็นคนธรรมดา
อ๋อเป็นคนธรรมดาเป็นคนธรรมดางั้นร้องเพลง ให้ฟังหน่อยได้ไหม
เราไม่ได้
ทำไมร้องไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
แล้วคิดว่าเข้าใจในการทำฝอยทองแค่ไหน
เข้าใจเรื่องของการเสริมเทคนิคครับอย่างการใส่น้ำมันในไข่ครับ
แล้วทำไมถึงใส่ไข่น้ำค้างลงไปในไข่ในส่วนผสมของไข่
เพื่อทำให้ไข่มันไม่ข้นเกินไปครับ
เก่งมากไปได้
สวัสดีครับ
คุณสอบตกตั้งแต่แรกเพราะอะไร
เพราะว่า
เขียนเป็นสิ่งที่เป็นของที่ยังไงเขาเรียกไง
เป็นเขียนต้องสั่งครับถ้าจะเอาไข่ใส่
แล้วคุณโรยบนเขียงเลยใครดีโรยบนเขียง ใครจะกล้ากินฝอยทองร้านคุณ แล้วคุณมั่นใจแค่ไหนกับฝอยทองเส้นนี้ที่คุณทำ
70ครับ
แล้วคุณได้ดูตั้งแต่แรกไหมเพราะเห็นตอนที่คุณม้วนคุณไม่ได้ม้วนแบบที่เราสอน
ผมดูแต่ว่าผม
จำไม่ได้
ใช่ประมาณนั้น
ความจำคิดสั้นแต่รักขันยาวใช่ปะ
ก็ได้
แล้วฝอยทองเนี่ยแต่เดิมเนี่ยใช้ไข่เป็ดหรือไข่ไก่
ไข่เป็ด
เนื่องจาก
เพราะว่ามันจะจับตัวเป็นเส้นได้ดีกว่าไข่ไก่
และไข่เป็ดมันมีความ
เป็นมีความข้นกว่าไข่ไก่พอเราตอนทำปุ๊บมันก็จะได้สีที่สดกว่าแล้วก็ดีกว่า
แล้วก็อันนี้เสริมให้นะสยามเมื่อก่อนเนี่ย เลี้ยงเป็ดมากกว่าเลี้ยงไก่เราบริโภคไข่เป็ดมาก่อนเราบริโภคไข่ไก่นะคะ เราบริโภคสัตว์ที่เป็นวัวมาก่อนสุกรที่มาทีหลังเราครับ แล้วภูมิใจไหมวันนี้ที่ได้ทำฝอยทองม้วนรัก
ภูมิใจดีใจที่ได้ทำ
โอเคครับ
ครับ
ไม่ได้คะแนนเพิ่มครับ
โอเคครับเชฟคนสุดท้ายครับ
สุดท้าย
ไว้ก่อน
เป็นอะไรคะ
เป็น กระเทยครับ
แล้วการเป็นกระเทยมีความพิเศษยังไงมีความสามารถเสริมพิเศษยังไง
ไม่มี
อ๋อ แล้วฝอยทองของคุณเนี่ย present ให้หน่อยว่าคุณภาคภูมิใจในความเป็นกระเทยเนี่ยทำฝอยทองได้สวยแค่ไหน
60% เพราะว่าการทำ
มีอะไรต่อ หรือว่าจะเป็น ในเมื่อเราก็อ่านกลอนให้ฟัง มาแล้วหนึ่งครั้งเนาะอยากให้อ่านกลอนฝอยทองให้ฟัง ว่า ไม่ช่วยได้ อ่ะเดี๋ยวเราจะอ่านให้ฟังสองครั้งแต่ให้ท่องตามไม่ได้
โอ้โห
ฝอยทองเป็นยองใยเหมือนเส้นไหมไข่ของหวานคิดความยามเยาวมานเย็บชุนใช้ไหมทองจีนฝอยทองเป็นยองใยเหมือนเส้นไหมไข่ของหวานคิดความยามเยาวมานเย็บชุนใช้ไหมทองจีนฝอยทองเป็นยองใยเหมือนเส้นไหมไข่ของหวานคิดความยามเยาวมานเย็บชุนใช้ไหมทองจีน
ฝอยทอง ฝอยทองเป็นยองใย เหมือนเส้นไหมไข่ของหวาน
เอามาก็ได้
ฝอยทองเป็นยองใย เหมือนเส้นไหม
ไข่อะไร
ไข่ของนก
เอาอีกทีหนึ่งฝอยทองเป็นยองใยเหมือนเส้นไหมไข่ของหวานคิดความยามเยาวมานเย็บชุนใช้ไหมทองจีน
คิดว่า
ฝอยทองเป็นยองใยเหมือนเส้นไหมไข่ของหวาน
คิดความ
คิดความ
เป็นยอง
โยมา
ไม่เป็นไรถือว่าเป็นคนที่มีความพยายามก็ทำได้ดีค่ะอันนี้เป็นการตัดสินขอให้เชฟทุกท่านเดินมาด้านหน้าครับ
<laughs> เทียบทางบ้านด้วย
เรียงตามเบอร์ของตัวเอง
น่าจะ คนที่สามน่าจะชนะ
สำหรับลักษณะที่ดีที่สุดนะครับและเชฟคิดว่าน่าจะเอาไปต่อยอดได้จะมีอยู่3ท่าน
หนึ่งสองสาม
เราขอให้ ที่เชฟเลือกนะครับเชฟจำไม่ได้ว่าเป็นใครบ้าง เลือกมาก่อน3ท่านนะยังไม่ได้ประกาศว่าผู้ชนะหรือผู้แพ้ อันนี้ เส้นเรียบดี อันนี้
แล้วท่านสุดท้ายของใครครับ
แล้วก็
หนึ่งสองสามมั้ง
อ่า
ครับจริงๆการม้วนของทั้งห้าเนี่ยม้วนเข้าใจมันที่การม้วนแต่ที่ตัดสินคือเส้นเรียบ เรามองดูอันนี้มันจะเป็นถนนเพราะว่าใช้มือจับเราดู เอามือไปจับไปต้องมันเลยเป็นแบบนี้แต่อันเนี้ยมันเรียบครึ่งหนึ่งแต่อีกครึ่งหนึ่งเรียบแต่ว่าทรงสวย ตัวนี้ก็เกือบจะพีละอันนี้เกือบจะบี อันนี้เส้นขาดนิดนึงแล้วมีตุ่มนะ มีเป็นเม็ดๆตรงนี้ครับอาจจะเป็นเพราะมือสั่นก็เลยเกิดเป็น โอเคเชิญสองท่านที่ไม่ได้ผ่านการคัดเลือก ยืนเป็นกำลังใจเพื่อนครับ นะครับ
ครับ
คราวนี้ สามท่านเนี่ย สามท่านนี้นะเรามีโจทย์ที่ยากเป็นโจทย์พิเศษ ให้คุณสามคน ก็คือการที่ท่องก่อน ถ้าใครท่องได้เกือบเหมือนทั้งหมด ให้เวลา ตามเดิมได้แต่ไม่ให้เดินออกจากตรงนี้เราจะท่องให้ฟังสามครั้งสามหน แล้วถ้าจำได้ให้ ตอนนี้ทุกคนชนะเท่ากันนี่เบอร์หนึ่งสามคนนะนี่เบอร์สอง คุณได้ที่สองนะเข้าใจปะ แต่คุณจะถูกเลือกคุณสามคนต้องพูดให้ได้นะ ฟังให้ดีและใช้สมาธิทุกคนเงียบนะ ฝอยทองเป็นยองใยเหมือนเส้นไหมไข่ของหวานคิดความยามเยาวมานเย็บชุนใช้ไหมทองจีน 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 ฝอยทองเป็นยองใยเหมือนเส้นไหมไข่ของหวานคิดความยามเยาวมานเย็บชุนใช้ไหมทองจีน
ปวดหัว โต๊ะ ได้ไหม
คราวนี้ เราจะเลือกคนพูดก่อนคนแรก เธอพูดแรก
ฝอยทองเป็นยองใยเหมือนเส้นไหมไข่ของหวาน คิดความยามเยาวมานเย็บจุนใช้ไหมทองจีน
ใครอ่ะใคร ได้ที่เลยเธอแบบมาเป่ายิงชุ่มกันว่าใครจะก่อน semi-final อะไรนะเนี่ย
สวัสดีครับ
ไม่เขาก่อนครับเพราะ
ฝอยทองเป็นยองใยเหมือนเส้นไหม ไข่ของหวาน คิดความ เป็นเยาวาน เยาวมาน เย็บชุนใช้
ดีดยุมชัยนะ
หมายอะไร
ไหมทองจีน
โอเคครับ
อ่ะ
ให้เราช่วยเพื่อนหา
ฝอยทองเป็นยองใย
คนสุดท้าย
ไม่ต้องไปหาเพื่อนปรับปรับ เดี๋ยวเพิ่งให้เวลา1 2 3 4 5 6 7 8
ฝอยทองเป็นยองใย
9 9 ครึ่ง
เหมือนเส้นไหม
9 นิด
ไข่ของหวาน
ไปเพื่อนเพื่อนอีก
คือความยามเยาวมาน เย็บ
เย็ดเย็ด
เย็บจุนใช้ จำไม่ได้แล้วล่ะ
โอเคไหมทองจีนอ่ะที่ถูกที่สุดก็คือฝอยทองเป็นยองใยเหมือนเส้นไหมไข่ของหวานคิดความยำเยาวมาเย็บชุนใช้ไหมทองจีนหนึ่งสองสามขอให้คนที่หนึ่งมารับมงครับ อันนี้ที่เชฟเล่นแบบนี้คุณจะได้เห็นถึงว่าการทำอาหารชิ้นหนึ่งเนี่ย มันต้องมีการ present ได้ด้วยทำอาหารสวยอย่างเดียวไม่พอคุณต้องพูดได้เล่าเรื่องได้อันนี้คือสิ่งสำคัญนะครับ อันนี้คือมงใช่ไหมครับมง
นี่คือมงพิเศษของเรานะครับ
อะไรอ่ะ ถ้วยเหรอได้ถ้วยเหรอเนี่ย
แบบอยุธยาแท้นะครับ
<laughs>
เอาไว้ไปใส่แกงนะครับ
เล็กลงเรื่อยๆเลยนะ
ต่อไปเอาไว้ใส่น้ำพริกครับ เอาไว้ใส่น้ำพริก
อันเนี้ย
เอาไว้ใส่ที่บ้าน
ครับ
ค่ะสุดท้ายนะคะก็ขอขอบคุณเชฟนะคะแล้วก็ผู้ร่วมสัมมนาทุกท่านนะคะ